เตย YouTube พาเที่ยวชมครับ EP เนี่ยปลาทู นะ มะพร้าว
ขนุนไหมคะแกะใหม่ๆเนื้อหนายวงใหญ่เลยค่ะ
ลูกละ 20 มะพร้าวเผาลูกละ20 2ลูกเอาไปกิน
ขนุนไหมคะแกะใหม่ๆเนื้อหนายวงใหญ่ไหมขนุนต้มแล้วก็มีค่ะ
เอาสด
จอดทานแล้วกลับบ้าน
เอาทานกลับบ้านสองลูกพอ
เอา100ใช่ไหม สองลูกพอเอาลูกละ20
ครับ ครับลูกละ 20มะพร้าวลูกละ 20
ครับ อ้าวเรียบร้อยครับ
โอ้มะกรูดถุงละ10 บาทลูกใหญ่มะกรูด 60ถุงละ60มะกรูดถุงละ10
1 2 3 4 5 4ใบก่อนพี่4ใบก่อนนะ
วันหยุดวันปิยะนะฮะคนก็มาเดินเที่ยวเยอะอยู่นะ
60 ค่ะ
ที่ตลาดดอนหวาย
เดินดูดิมันไม่ใช่ห้าง
อันนี้ส้มโอคุณกล้วยครับครับผมครับผม
ขนุนก็มีนะคะแกะใหม่ๆเนื้อหนายวงใหญ่เลยค่ะ
อ๋อของกินโอ้ น้อยหน่อบ้านโอ้โหลูกใหญ่มาก <laughs> ลูกใหญ่มากน้อยหน่อหน้าบ้าน ของกินทั้งนั้นเลยส้มโอส้มโอหวาน ไป น่ากินเนาะ ดูดิ โอ้โหปลาน่ากินนะทอดกรอบๆปีกขาคอ50 บาทคืออะไรเนี่ย ปีกขาคอ50 บาทอะไรวะ คืออะไร อ๋อปีกขาคอ ทอดกรอบๆอันนี้มะพร้าวกะทิ โอ้นี่มะพร้าวกะทิ
ห่อละ15 7ห่อละชน
เดี๋ยวก็ น้ำหอม1แถม1ข้างในคนจะเยอะครั้งนี้ข้างนอก จะน้อย
เชิญเลยนะครับเชิญเลยจ้าสอบถามได้จองบัตรได้นะจ๊ะรับชมชมวิวการเพลิดเพลินสบายๆกัน
เมลอน 60
จองบัตรได้เลยจ้าเรือลำใหญ่เลยนะจ๊ะที่นั่งว่างๆจ้า จองบัตรจองที่นั่งกันได้เลยนะจ๊ะเรือลำใหญ่บรรยากาศสบายๆนะจ๊ะเรียนเชิญได้จ้า จองบัตรจองที่นั่งกันก่อนได้เลย
เลือกก่อนได้จ้า
องุ่นไร้เม็ด
จองบัตรจองที่นั่งกันได้นะจ๊ะเรือลำใหญ่บรรยากาศสบายๆจ้า
จ้าคุณพี่ดูก่อนค่ะ น้ำเสาวรสอร่อยนะ ดูก่อนได้นะคะทับทิมก็หวานชื่นใจจ้ะช่วยบำรุงหัวใจนะ
มะพร้าว
ต้องเล่นดูอ่ะ
โอ้ฝั่งนี้ก็เยอะเลยว่ะ โอ้60 60
30 บาท มีเล็ก20จ้ะ
โอ้ฝั่งนี้เยอะ
หวานจ้า
อืม ของกินเยอะ
แต่ว่าอันนั้นต่างหาก
ไปซื้ออันนั้น20 บาทฝั่งนู้น เนี่ย โอ้โหน่ากิน ชมพู่ชมพู่ ถุง 20 บาท เอาถุงหนึ่ง มันต่างกันยังไงสีนี้กับสีนี้
ใช่สีแดงไงสีแดง
อ๋อโอเค กินเยอะ ส้มโอ โอ้นี่เห็นไหมขาย สยามทับทิมสยามฝั่งนี้จะเป็นดง ขายกล้วยขายพันไม้ มาดูพันไม้มาดูพันไม้ เนี่ย พันไม้ เนี่ยของเขาก็มีขายเยอะแยะนะ สวยๆนั่นแหละพันไม้ ขา50นี่ไง มีพันไม้ฝั่งนี้ จระเข้ ส้มชา เฟิร์น เชอรี่ญี่ปุ่น นี่ไงเชอรี่ญี่ปุ่นที่บ้านเรา เนี่ย ต้นนี้ทำไมจะไม่ใช่ใช่ป่ะ
มันญี่ปุ่นหรือเปล่า
ไม่ใช่เหรอ เออ เนี่ยต้นไม้เยอะแยะเลยเนี่ย สิริมงคลว่าง มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของขายพวกของกินก็เยอะแยะอยู่นะ เนี่ยโอ้ยของกินเยอะแยะกล้วย ขายโอ้โห อันนี้ สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
จ้า
เก็บมาจากสวนเลยใช่ไหมครับเนี่ย เก็บมาจากสวนเลยใหม่ๆสดๆ ชม
หวานด้วยกรอบด้วยค่ะ
สุด
ชิมได้นะคะ
ครับผม กล้วยตากกล้วย กล้วย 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 ส้มโอนครปฐม กล้วยหอม เต็มเลย กล้วยหอมเต็มเลย แหล่งกล้วยหอมน้ำตาลฝั่งนี้เป็นน้ำตาล ก็ตามนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเตย YouTube พาเที่ยวชมเราเก็บภาพตรงนี้แป๊บนึง นี่ป่าวัดดอนหวาย ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดน้ำวัดดอนหวาย อันนี้คนก็เยอะอยู่นะ นี่